มาดูงานแสดงบอนไซของต่างประเทศนะครับที่เราต้องดูเนี่ยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าในต่างประเทศนั้นระดับสากลเขาเล่นหากันยังไงนะครับต้นไหนที่ถือว่าสวยงดงามนะครับนี่ก็เป็นสวนที่เขาใช้จัดแสดงนะครับส่วนใหญ่เขาจะจัดเรียบๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตั้งให้อยู่ในระดับสายตาครับนี่นะครับต้นแต่ละต้นนะครับทรงต้นนี่สวยงามมากนะครับก็มีทั้งต้นเตี้ยต้นสูงต้นเอี้ยวนะครับต้นโค้งนะครับเป็นสัดส่วนที่สวยงามงดงามนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับต้นที่มีความงามสังเกตเพื่อนๆโคนเขาจะสวยมากแล้วก็ก็จะไล่จากใหญ่ไปเล็กนะครับลักษณะกิ่งก็จะมีความละเอียดและบางต้นนะครับก็จะมีความคดโค้งสวยงามอย่างต้นนี้นะครับก็เป็นพวกป่าเล็กๆนะครับมีความงดงามนะครับแล้วแต่ทักษะจินตนาการของแต่ละศิลปินนะครับซึ่ง บางคนนะครับที่เราไปดูบางทีต้นหนึ่งนะครับเรายืนดูได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับเพราะว่าเขามีความสวยและมีศิลปะจริงๆนะฮะทำให้ตัวรายละเอียดมันซึมซับกับจิตใจเราได้มากเลยอย่างต้นนี้นะครับโคนสวยมากครับเพื่อนๆตัวรากนะครับแล้วมีต้นเล็กๆด้านข้างนะครับส่วนใหญ่ประเทศจีนนะครับก็จะเน้นนิยมนะฮะเรียกว่านิยมมากกว่านะครับที่จะทำต้นเล็กๆไว้ข้างล่างด้วยนะครับอย่างเหมือนเป็นต้นคู่กันนะฮะแบบนี้นะครับก็จะเป็นทรงที่มีความนิยมนี่ก็เป็นสวนป่านะครับรากเดียวนะฮะที่จัดได้อย่างสวยงามครับ ส่วนทรงนี้ก็จะเป็นทรงต้นเอี้ยวนะครับเอ็นชายนะครับต้นเอ็นชายออกไปด้านข้าง อ่านะครับก็จะมีส่วนเล่นซ่านี่สวยอยู่แล้วครับเป็น ต้นไม้คลาสสิกมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นงานจัดแสดงที่ประเทศจีนนะครับที่เอามาให้ดูนะครับความสวยงามแต่ละต้นนะครับเพื่อนๆเดินชมนี่น่าจะเพลินมากเลยนะฮะนี่นะครับเป็นตัว ลักษณะของรากด้วยนะครับที่เป็นรากอากาศยื่นลงมาด้วยนะครับอย่างต้นนี้นะครับก็สวยงาม นี่นะครับอ่านะครับ เป็นแบบยื่นๆออกไปด้านข้างแบบนี้นะครับส่วนใหญ่คนตัวประเทศจีนนะครับจะเล่นทรงต้นที่จะไม่ได้แบบสมมาตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีกิ่งที่ยื่นออกไปทำให้มีสัดส่วนที่งดงามนะครับ เหมือนต้นไม้ที่ปัดลายพู่กันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ลักษณะที่ผมคิดไว้นะครับที่จินตนาการที่ผมมองเขาไว้นะฮะมองไปนานๆเราก็จะรู้ว่าอ๋อลักษณะลายเซ็นของแต่ละประเทศเนี่ยจะมีลักษณะที่ คล้ายๆกันอยู่นะครับพอจะมองออกได้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ นี่ก็เป็นตัวป่ารากเดียวครับอันนี้ก็เป็นเนี่ยนะครับทรงต้นที่ที่บอกนะครับจะเป็นลักษณะเนี่ยครับเยอะแล้วก็จะมีความงดงามมากนะครับถ้าไล่กิ่งมีกิ่งหนึ่งที่ยื่นออกไปยาวๆส่วนนี้ก็จะมีการเล่นซากผ่ากลางขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ไล่ตัวกิ่งด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวลักษณะของต้นที่เป็นต้นเหมือนเป็นป่านะครับพุ่ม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 นะครับอยู่ในโคนใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นสวนป่าเหมือนกันนะครับสวนป่าของประเทศจีนนี่สวยงามมากครับเพื่อนๆนี่เป็นตกกระถางครับเพื่อนๆนะฮะลองดูแล้วพิจารณาไว้นะครับ ลองพิจารณาตัวซากตัวทรงตัวลักษณะกิ่งนะครับให้มันซึมซับเข้าไปนะครับ ก็คล้ายๆกันดูพระเหมือนกันนะเพื่อนๆพอดูไปบ่อยๆเนี่ยเขาจะอยู่ในสมองเขาจะถูกจดจำโดยอัตโนมัติและเวลาเราไปเล่นหาเนี่ยจะทำให้ไม้เราสวยขึ้นนะครับมันเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นบอนไซอีกทรงหนึ่งนะครับเพื่อนๆสูงๆไปแบบนี้นะครับทรงบัณฑิต สวยๆนะครับแบบนี้นะครับก็จะเป็นเหมือน abstract ครับเป็นจินตนาการของแต่ละคนที่สร้างขึ้นนะครับเนี่ยครับจีนเขาจะนิยมแบบนี้ด้วยนะครับสื่อถึงลักษณะของจิตวิญญาณแนวคิดอะไรต่างๆนะครับไม่ใช่ความสวยงามจากโคนใหญ่อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับเป็นประเทศหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นประเทศต้นกำเนิดอีกประเทศหนึ่งนะครับนอกนั้นก็จะเป็นญี่ปุ่นนะครับ จีนนะครับเวียดนามบ้านเราก็สวยนะครับทำโคนรากได้สวยนะครับจะมีแนวคิดตามแต่วัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะครับบอนไซก็จะออกมาได้แตกต่างกันเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ อ่านะครับการจัดข้างหน้าบอนไซจิ๋วสวยมากนะครับบอนไซที่ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยผมก็ชอบเป็นพิเศษนะครับอย่างสนพวกนี้นะครับตัวเสน่ห์ของเขาเนี่ยอยู่ที่พวกเปลือกด้วยนะครับพวก ใบของเขานะครับยิ่งถ้าเลี้ยงให้มีความสดนะครับแล้วก็การแสดงในแต่ละรอบเนี่ยบางครั้งนะครับศิลปินนิยมที่จะริดใบออกให้หมดด้วยเพราะว่ากิ่งก้านพวกซากพวก โคนของเขาเนี่ยจะถูกโชว์ออกมานะครับถ้าไม่มีไม้บดบังก็จะเห็น ตัว สตอรี่ของการสร้างนะครับกิ่งต่างๆอันนี้ก็จัดภายในห้องนะครับ ตัวห้องโชว์แกลเลอรี่นะครับมีจัดหินด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับโชว์หินศิลปะของหินก็สวยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงต้นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะก็จะเน้นตัวบริบทรอบข้างด้วยนะครับการโชว์ต่างๆนะครับไม่ใช่โชว์เฉพาะ บอนไซเพราะว่าองค์ประกอบของบอนไซเนี่ยมันจะต้ององค์ประกอบประกอบด้วยหลายอย่างเวลาตั้งโชว์นะครับอย่างการตั้งโชว์เนี่ยเราก็จะใช้ตัวกีนะครับเป็นกีไม้หรือกีอะไรก็ได้นะครับในตั้งในการชูเขาขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะมีตัวเก้าอี้หรือโต๊ะยาวๆนะครับที่จะชูเขาขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อให้อยู่ในระดับสายตาแล้วก็อาจจะมีพวกหินพวกอะไรเงี้ยมาประดับแล้วบางทีอาจจะมีต้นไม้ต้นเล็กๆที่เป็นเหมือนต้นเสริมเข้ามาให้ครบองค์ประกอบนี่ครับบอนไซจิ๋วครับเป็นสิ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ผมก็เล่นอยู่เหมือนกันนะครับ ไปไหนไม่ได้เลยติดงอมแงมนะครับเพื่อนๆอยากให้ดูลักษณะกิ่งโคนเขามากเลยนะครับดูไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆแล้ววันหนึ่งมันจะซึมซับเข้าไปแล้วเวลาเราทำไม้เนี่ย จินตนาการจิตใต้สำนึกเราจะออกมาเองนะครับดูไปเรื่อยๆครับดูลักษณะกิ่งลักษณะโคนนะครับความสวยงามที่เรียกว่าสวยงามที่เรียกว่า เป็นธรรมชาติที่เรียกว่าสากลคืออะไรนะครับเพราะบางทีเราดูแต่ของประเทศเราเนี่ยเราจะไม่เห็นความสวยงามของสากลแต่ถ้าเราดูของต่างประเทศบ่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่าทั้งโลกเนี่ยเขาเล่นกันยังไงเขามีมาตรฐานเขามีหลักการยังไงอย่างทรงต้นเนี่ย จำเป็นไหมต้องเป็นหนึ่ง สอง สามหรือจำเป็นไหมต้องเป็นทรงธรรมชาติต้องเป็นแบบไหนนะครับลองดูแล้วพิจารณาเอาเองครับเพื่อนๆ แต่ว่า หลักการมีนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับอย่างหนึ่ง สอง สามก็เป็นหลักการที่เราจำเป็นต้องรู้ไว้เพื่อเป็นพื้นฐานในการสร้างบอนไซนะครับในแต่ละทรงแต่ละต้นก็จะออกมาจากตรงนั้นแหละตรงที่ทำยังไงให้โคนผายอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ปลายเรียว แล้วก็มีการลักษณะของการแตกกิ่งคล้ายๆต้นไม้ใหญ่นะครับแบบนั้นเองนะครับในการ ฝึกทักษะพื้นฐานจากนั้นจากหนึ่ง สอง สามเราต้องไปประยุกต์ให้เป็นทรงตามจินตนาการตามธรรมชาติของเขาที่ควรจะเป็น นะครับแต่ไม่จำเป็นต้องเล่นทรงต้นหนึ่ง สอง สามมาตรฐานตลอดไปนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ก็จะเป็นการจัดสวนถาดด้วยนะครับให้เหมือนต้นไม้ที่อยู่ในภูเขา นะครับสวนถาดแล้วก็ต้นนี้นะครับแต่ละต้นสวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับของศิลปินระดับแนวหน้าทั้งนั้นเลยนะครับที่นำมาให้ชมในวันนี้นะครับ เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ให้เราชมไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับสวนถาดแบบนี้นะครับก็สวยงามเหมือนป่าจริงๆย่อขนาดลงมาเลยนะครับเพื่อนๆต้นสนนี้มีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้นเก่าแก่เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเรื่องเปลือกเลยนะครับเรื่องโคนเนี่ยเรื่องซากอะไรพวกนี้นะครับเขามีความสวยงามแล้วจีนกับญี่ปุ่นนี้ก็คือเรียกได้ว่ามหาอำนาจเรื่องซากเรื่องสนเลยนะครับสวยงามมากนะครับในการเล่นซากพวกนี้ สามารถที่จะทำให้ต้นไม้ทื่อๆบางทีก็ดูอ่อนช้อยและสวยงามเป็นต้นไม้ที่มีราคามาได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ธรรมดาเนี่ยนะครับมุมสนนะครับทั้งนั้นเลยนะตรงนี้ นี่นะครับอันนี้ก็ อีกมุมที่ผ่านมาแล้วนะครับอันนี้ก็เคย เมื่อกี้ก็เวียนไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะมาดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับให้อยู่ บนหินแบบนี้นะครับเป็นกิ่งแบบนี้เลยเนี่ยซูมชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆลักษณะการเล่นนะครับ บางทีเราคิดว่าเอ้ยเรามันยากจังเลยเราอาจจะทำไม่ได้เนี่ยแต่ถ้าเราไม่ลงมือสักทีเราจะไม่รู้ว่าอ๋อเวลาไล่กิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นแบบไหนความลำบากมันอยู่ตรงไหนแล้วพอมันเสร็จแล้วมันสวยงามไหมและต่อไปเราจะแก้ยังไงนะครับขอให้ กำลังใจทุกคนที่เริ่มเล่นนะครับ นะครับดูตัวอย่างศึกษาเยอะๆครับจากหลายๆช่องนะครับเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานให้ตัวเองแล้วก็เริ่มหัดทำครับเพื่อนๆไม่สวยไม่เป็นไรครับแต่ต้องเริ่มนะครับจะได้รู้ว่าไม่สวยทำยังไงให้สวย พอวันหนึ่งเรารู้เคล็ดลับแล้วก็จะออกมาสวยงามนี่นะครับไม้ดอกนะครับการจัดวางในกระถางแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบอนไซไม้ดอกชนิดหนึ่งนะครับนี่นะ มีความสวยงาม นะฮะเรื่องของดอกนี่ จีนก็ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับเรื่องเรื่องบอนไซไม้ดอกนี่สุดยอดเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นทรงต้นนะครับทรงต้นบัณฑิตที่ขึ้นไปนะครับ ลีลากิ่งก้านคล้ายๆการปัดผู้กันของเขานะฮะ วัฒนธรรมของเขาเป็นอย่างไรต้นไม้ก็จะออกมาเป็นแบบนั้นนะครับ ดูลักษณะอย่างของเมืองไทยนี่เป็น ความละเอียดละออนะครับเพราะเรามีช่างที่มีความละเอียดนะครับเป็นลักษณะนิสัยที่มีความละเอียดเพราะฉะนั้นกิ่งก้านก็จะออกมาอย่างละเอียดนะครับสวยงามไม่แพ้ชาติใดเหมือนกันนะฮะแต่เราก็ต้องมองดูชาติอื่นๆด้วยนะครับนี่นะฮะ ว่าเขาเป็นยังไงแล้วเราก็จะได้เอามาประยุกต์ใช้ กับงานของบ้านเรานะครับนี่นะครับทรงต้นนี้สวยมากนะครับเห็นไหมครับค่อยๆไล่จาก ใหญ่ไปเล็กด้านด้านบนก็เล็กนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับต้นสูงสูงเรียวๆนะครับต้นบอนไซจิ๋วนะครับในการจัดวาง ให้ครบองค์ประกอบของเขานะครับบอนไซจิ๋วส่วนใหญ่ก็จะอยู่เป็นกลุ่มนะจะสวยกว่านะครับเพื่อนๆนะพอจัดไว้รวมกันเนี่ยให้มีลักษณะครบองค์ประกอบของเขาเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นศิลปะของการวางหินจัดหินด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะนี่ก็เป็นงานระดับโลกนะครับเพื่อนๆงานใหญ่มากๆเลยนะครับมีโอกาสเราชมไว้เราดูไว้เพื่อที่จะเป็น แนวทางในการสร้างไม้ของเราโอ้โหต้นนี้ ดอกเต็มเหนียวไปเลยนะครับนี่นะฮะ งานของเขายิ่งใหญ่มากนะครับลักษณะภาพรวมภาพกว้างก็จะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆนะครับ มีรถใหญ่ๆขนกันมาแบบนี้เลยนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ค่อยๆยกกันอย่างนี้เลยนะครับทีละต้นเข็นกันเข้ามา อย่างนี้เลยแล้วก็วางเรียงกันเป็นตับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ นี่เขาเอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญมากๆเลยนะครับเราศึกษาไว้เนี่ยจะทำให้เราพัฒนาฝีมือพัฒนาวงการบอนไซไทยของเราให้พัฒนาขึ้นไปได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับไม่ธรรมดานะฮะงานแต่ละชุดแต่ละศิลปินนี่สุดยอดจริงๆถ้ามีโอกาสก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปเที่ยวนะครับก็ไปที่ประเทศจีนหรือญี่ปุ่นอย่าลืมไปเที่ยวงานบอนไซกันนะครับ